คุณกรภัทรเข้ามาแล้วนะคะคุณกรภัทรสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะก็วันนี้ตลาดหุ้นเขียวสดใสนะคะขออนุญาตอัปเดตมุมมองนิดนึงนะคะกลยุทธ์หุ้นในวันนี้ค่ะคุณกรภัทรแนะนำจัดพอร์ตยังไงดีคะ
ครับผม ครับจริงๆก็ ตลาดเองเนี่ยนะครับอยู่ในจุดที่ค่อยๆฟื้นตัวต่อเนื่องนะครับเมื่อวานเราก็เห็นแรงกดดันของดัชนีเป็นเรื่องตัว กลุ่มธนาคารพาณิชย์นะครับที่ยังย่อลงมาจากภาพของตัวตลาดของเรื่อง
ค่ะ
SBL นะครับแล้วก็เรื่องตัวภาวะน้ำท่วมในภาคอีสานนะครับแต่โดยรวมในวันนี้หลังจากปรับฐานนะครับมาแล้วหนึ่งเนี่ยกลุ่มแบงก์ก็เริ่มมีแรงซื้อกลับนะครับในเชิงพื้นฐานขึ้นมา ประกอบกับตัวเซนติเมนต์บวกตัวต่างประเทศเองก็บอกว่าค่อนข้างน่าสนใจนะครับเพราะว่า ในส่วนตัวสินทรัพย์เสี่ยงโลกเนี่ยยังคงเดินหน้าต่อเนื่อง จากภาพเศรษฐกิจโลกที่มีสัญญาณ การฟื้นตัวแบบค่อยเป็นค่อยไปนะครับแล้วก็สถานการณ์ของการปรับเปลี่ยนนโยบายนะครับของ เฟดเองก็ไม่ได้เร่งตัวนะครับจุดนี้ยังคงเห็นภาพเหมือนเดิมนะครับก็คือดอลลาร์พักตัวนะครับแล้วก็ค่าเงินบาทเป็นภาพของการแข็งค่าของเงินนะครับฉะนั้นจุดตรงนี้เองเนี่ยผมว่าตลาดกำลังซึมซับในเรื่องตัวผลประกอบการไตรมาส 2นะครับซึ่งเป็นปัจจัยหลักที่ทำให้ตัวตลาดหุ้นไทยเนี่ยดูตื้อๆไม่ไปไหนนะครับแต่ภาพ Q3 เองเนี่ยนะครับในหลายอุตสาหกรรมด้วยกันจะเริ่มสัญญาณที่ดีขึ้นนะครับก็ตลาดไม่ค่อยขึ้นนะครับหลังจากงบรายงานมาหมดนะครับในช่วงนี้ก็วันนี้เรื่องตลาดเองอยู่ในจุดของการแกว่งตัวในแดนบวกแหละนะครับแต่ว่า
ค่ะ
upside ยังแคบอยู่ที่ 582ถึง586นะครับแนวรับถึง573กับ 1,569 จุด มุมมองเดือนสิงหาเรามองตลาดจะเลือกทางนะครับแล้วก็ลุ้นทดสอบแนวต้าน100กันนะครับก็จะไปได้ไหมครับ
ก็แสดงว่าลุ้นทดสอบแนวต้านเดือน 6,600 ในเดือนนี้เลยนะคะแล้วก็เป้า target ของบล.โนมูระยังคงอยู่ที่
ครับผมครับ
1650 เหมือนเดิมใช่ไหมคะ
ใช่ครับก็ 1654นะครับระดับเดิมที่คิดว่าตลาดน่าจะขึ้นไปได้ครับแล้วก็เป็น
ค่ะ
มูลค่าที่เหมาะสมของสิ้นปีนี้ครับ
ค่ะ ค่ะซึ่งจริงๆมุมมองtarget set ของบล.โนมูระค่อนข้างจะแม่นยำพอสมควรถ้าเทียบกับหลายปีที่ผ่านมานะคะคือตอนนี้เรายังมี upside อยู่แบบนี้เนี่ยเราจะเลือกหุ้นซื้อตอนนี้เดือน8แล้ว9
ครับผม
10 11 12เหลือเวลาอีกหลายเดือนพอสมควรถ้าเราคิดว่าเซ็ตจะมีความเป็นไปได้ที่จะทะลุ 1,600 แล้วขึ้นไปยืน 1,650 ได้จริงแบบนั้นหรือขึ้นไปทดสอบก็ตามเนี่ยเลือกหุ้นยังไงคะอันไหนที่มันเป็น top pick ที่แบบสามารถถือ run ได้ในช่วงระยะเวลา 2-3 เดือนข้างหน้านี้คะ
ครับก็ เอาระยะเวลาสักเดือนหนึ่งข้างหน้าเนี่ยนะครับแล้วก็จนถึง2
ค่ะ
เดือนผมคิดว่ามีก็คือประมาณ6บริษัทที่นักลงทุนสามารถลงทุนแล้วก็ต่อยอดได้นะครับตัวแรกเป็นตัวโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์นะครับซึ่ง
ค่ะ
มุมมองเราเนี่ยมองผลประกอบการไตรมาส2จะออกมาเชิงบวกนะครับแล้วก็ Q3 เองเนี่ยเข้าสู่ช่วง seasonal ด้วยนะครับแต่สิ่งสำคัญคือเราก็ต้องว่าเห็นว่าตัวบำรุงราษฎร์เองเนี่ยครับเป็นหุ้นที่ถูกตลาดลดน้ำหนักมาต่อเนื่องนะครับประมาณ
บำรุงราษฎร์นะคะ BH ค่ะ
เกือบ1 ปีเศษนะครับจากภาพของการที่ชะลอลงมานะครับซึ่งก็ทำให้ตัวหุ้นอยู่ภาวะ
ค่ะ
under own นะครับก็คือมีการถือครองในส่วนตัวนักลงทุนสถาบันที่ไม่จำกัดนะครับ
ค่ะ
บวกกับเรื่องตัว earning ที่กำลังเร่งตัวขึ้นมาแล้วก็สัญญาณตัว ผู้ป่วยชาวต่างชาติส่วนตัวระดับกลางที่เริ่มได้เข้ามาทำให้ตัวบำรุงราษฎร์ได้เป็นตัวจะประกอบได้นะครับระวังมูลค่าพื้นฐานที่212นะครับแล้วหุ้นเองเนี่ยนะครับขึ้นไปตัว trigger point ของเราบริเวณ179นะครับซึ่งเป็นจุดที่ผมมองว่า จะเป็นการทำเป็นขาขึ้นรอบใหม่นะครับแล้วก็หุ้นเองน่าจะมีโอกาส outperform นะครับตัวนี้ก็เป็นหุ้นที่ทุกคนสามารถทยอยสะสมได้นะครับ
ค่ะ ค่ะซื้อยังไงคะวันนี้กระโดดขึ้นมาแล้วค่ะ
ตัวถัดมา ครับผม
179.5 ซึ่งเป็นจุดที่บอกว่าเบรกขึ้นมาพอดีเลยคือกลัวซื้อแล้วมันจะหล่นลงไปอะค่ะ
ครับที่จริงก็มองแบบนี้นะครับบริเวณ179ลบเป็นจุดที่ซื้อได้แต่ว่าถ้าระวัง
ค่ะ
stop loss ไว้ที่หุ้นที่ขึ้นแบบนี้ไม่ควรหลุดแล้วบริเวณ176.5นะครับก็ประมาณ2 บาทนิดๆนะครับเป็นตัวที่จะกัด downside ของเราแต่ที่ upside เนี่ยผมคิดว่าลงแบบนี้นะครับจะ185นะครับถึง189 บาทเนี่ยมีโอกาสที่จะค่อยๆขยับขึ้นมาได้ครับ
ค่ะเป็นตัวแรกนะ1ใน6นะคะ
ครับผม
บำรุงราษฎร์นะคะมีตัวไหนอีกคะคุณกรภัทรที่ถือได้ภายใน1เดือนนี้
<laughs> ครับ ถัดมาเป็นตัวปตท. GC นะครับก็ Q3 กำลังการผลิตกลับมาปกตินะครับแล้วก็ภาพของ
PTTGC นะคะ
earning ก็น่าจะดีจากราคาน้ำมันที่ตอนนี้ผมมั่นใจแล้วนะครับว่าราคาน้ำมันไตรมาส 3จะดีกว่าไตรมาส 2อย่างที่เราเคยวางไว้ในช่วงกลยุทธ์ไตรมาส
ค่ะ
3ก่อนหน้านี้นะครับว่า ราคาน้ำมันนั้นจะค่อยๆฟื้นขึ้นมาที่ทำให้ตัวกลุ่มปิโตรเคมีและโรงกลั่นเนี่ยมีโอกาส outperform นะครับ GC เองเนี่ยตอนนี้ผมคิดว่าหุ้นเนี่ยจะอยู่ในจุดที่มีโอกาสพักตัวนะครับเพราะมันขึ้นมาระยะหนึ่งแล้วแต่ว่าเป็นเทรนขาขึ้นระยะกลางรอบใหม่การพักตัวเนี่ยนะครับพักได้บริเวณ72บาทนะครับจนถึง 71.5 ไม่ควรย่อหลุดคือไม่หลุดตรงนี้เนี่ยนะครับ74เบรกได้เนี่ยจะเป็นจุดที่ trigger อีกจุดหนึ่งนะครับซึ่งการปรับตัวขึ้นจะเร็วขึ้นนะครับแล้วก็มีโอกาสที่จะไต่ระดับทะลุบริเวณ76บาทซึ่งเป็น high เดิมของปีนี้ได้นะครับผมว่า GC เนี่ยปีนี้ยังไม่เจอจุดสูงสุด
ค่ะ
ของเขานะครับมีโอกาสที่จะสูงกว่า 76 บาท ก็โนมูระเองก็วางมูลค่าพื้นฐานที่ 84 นะครับก็หาจังหวะในการเข้าซื้อกันนะครับก็downside ผมก็จำกัดนะแถว72 จนถึง 71.5 ครับ
ค่ะ เพราะฉะนั้นก็จะเป็นจุด stop loss ด้วยหรือเปล่าคะ 72 กับ 71.5 ตรงนี้ค่ะ หรือเป็นแนวรับดีคะ
ครับจริงๆคนเล่นสั้นเนี่ยก็บริหารความเสี่ยงคือ 71.5 ไม่ควรย่อหลุดครับ
ค่ะ อันนี้เป็นตัวที่2นะคะสำหรับในรอบเดือนนี้นะคะ มาที่ตัวที่3ค่ะ เป็นตัวไหนคะ
ตัวที่3เป็น IVL นะครับก็จริงๆกรอบของเขาเนี่ยคือ
IVL นะคะ
36 กับ 39.5 ทุกคนเล่นกันท่านี้มา 2-3 เดือนแล้วนะครับ
ค่ะ แต่ตอนนี้
แต่ว่าสิ่งสำคัญคือจุดนี้เป็นจุดที่ตลาดเชื่อมั่นมากขึ้น เพราะว่า ตัว management นะครับมีการแปลง
ค่ะ
warrant วอ1เข้ามานะครับในสัดส่วนที่ค่อนข้างสูงนะครับ 10,000 ล้านบาท ก็ต้องบอกว่าเป็นตัวที่บ่งชี้ว่าธุรกิจของเขาเนี่ยนะครับ น่าจะมีความแข็งแกร่งในเชิงพื้นฐานนะครับถึงขนาดที่ผู้บริหารเนี่ยกล้าที่จะใส่เงินในสัดส่วนที่ค่อนข้างสูงเข้ามาเพื่อรองรับการเติบโตในอนาคตนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็หุ้นก็จะมีกรอบนะครับ downside ที่จำกัดบริเวณ 36 บาทนะครับส่วน upside ข้างหน้าเองเนี่ยผมคิดว่าอุตสาหกรรมยังไม่เข้าสู่จุดที่เป็น up cycle เลยแต่ผลประกอบการเนี่ยมีสัญญาณที่ดีต่อเนื่องนะครับหุ้นน่าจะ outperform ได้ ก็ดูแนวต้าน 39.5 นะครับสำหรับคนเล่นรอบสั้นๆ คือถ้าเบรก 39.5 ได้เนี่ยนะครับผมว่าที่ fair value ของเรา 42 บาทเนี่ยก็มีโอกาสที่ขึ้นไปถึงครับ
ค่ะ นี่ตัวที่3นะคะ คือตัว IVL นะคะ ถัดมาค่ะ
ตัวถัดมาจะเป็นตัว EA นะครับ ตัวนี้ผมต้องบอกนิดนึงก่อนว่า
EA นะคะ
เนื่องจากหุ้นมันขึ้นมาระยะหนึ่งแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นนักลงทุนเองต้องรู้จุดบริหารความเสี่ยงคือแนวรับ บริเวณ 36 กับ 35.5 เนี่ยถ้าหลุดต้อง stop loss สำหรับคนเข้ามาเล่นรอบสั้นๆนะครับประเด็นสำคัญของตัว EA เนี่ยเราเก็งว่านะครับจะเข้าตัวฟุตซี่รอบใหม่นะครับ เพราะว่าหุ้นเองเนี่ย มีมูลค่า market cap ที่ใหญ่ แล้วก็สภาพคล่องที่สูงนะครับ แล้วฟุตซี่เองจะประกาศสิ้นเดือนสิงหานี้นะครับ ประมาณวันที่ 30 แล้วก็จะมีผลช่วงกลางเดือนกันยานะครับ ซึ่งถ้ารอบนี้เนี่ยนะครับ ซึ่งผมคิดว่าโอกาสประมาณ 80-90% น่าจะเข้านะ ถ้าเข้านะครับตัว EA จะมีกระแสเงินต่างชาตินะครับที่ลงทุนตาม Index Fund เนี่ยเข้ามาค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วหุ้นเองเนี่ยน่าจะมีโอกาสเบรกแนวต้านบริเวณ 37.75 ขึ้นไปได้นะครับอยากให้จับตาดูครับ EA มีโอกาสที่จะ perform แต่ว่าในเรื่องการเข้าไปเล่นรอบต้องมีจุดบริหารความเสี่ยงนิดนึงครับ
ค่ะ บริหารยังไงคะ ความเสี่ยงที่ว่า
ตัว ก็คือเราต้องดูว่าจุดที่เราจะถอยในลักษณะการเล่นรอบก็คือมันไม่ควรย่อหลุด 36 กับ 35.5 นะครับสองจุดนั้นครับ
ค่ะ ค่ะ 36 ถึง
ครับผม
35.5 นะ ก็คือจริงๆก็ทำจุดสูงสุดใหม่เหมือนกันนะสำหรับตัว EA พยายามจะไปเหมือนกันนะคะ
ครับผม
ก็มีลุ้นนะคะ ตัวนี้ อัพไซด์จากราคาเป้าหมายของปีนี้ใช่ไหมคะ ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์
EA นี่ผมให้ภาพไปเชิงเทคนิคนะครับว่าจะมี จุดที่ถ้าเบรกบริเวณ 37.75 ขึ้นไปเนี่ยบริเวณ 40 บาทนะครับ กับบริเวณ 42.5 เป็นเป้าหมายนะครับ
ค่ะ ค่ะ อันนี้เป็นตัวถัดมาเป็นตัวอะไรคะคุณกรภัทร
ถัดมาจะเป็น Mid Small Cap 2 ตัวนะครับที่หุ้นมันก็แกว่งๆแคบๆนะครับไม่ค่อย
ค่ะ
outperform แต่ว่าผลประกอบการต้องบอกว่าดีจริงๆนะครับแล้วก็น่าจะเร่งตัวขึ้นทั้งกำไร Q2 แล้วก็ช่วงครึ่งหลังที่เหลือด้วยนะครับก็จะเป็นตัว Premier Marketing นะครับก็คือ PM เนี่ยจุดที่น่าสนใจคือผลประกอบการปีนี้โดดเด่นทั้งปีนะครับแล้วก็หุ้นเองเนี่ยมันมี
PM นะคะ
จุดที่จะเบรกนะครับบริเวณ12 บาทเองนะครับคือถ้าเบรกตรง
ค่ะ
12 บาทตรงนี้ขึ้นมาได้ผมคิดว่าจะเป็นเทรนด์ขาขึ้นรอบใหม่ที่ค่อนข้างแข็งแรงนะครับแล้วก็หุ้นเองเนี่ยถ้าเทียบกับตัวผู้ประกอบการส่งออกอาหารตัวอื่นเนี่ย PE ยังค่อนข้างถูกมากๆนะครับ PE อยู่ที่ประมาณ 14-15 เท่า ตัวหนึ่งเขาเทรดกันที่ PE ประมาณ 30 เท่าเศษๆนะครับผมคิดว่ายังมีโอกาสของหุ้นอยู่หุ้นมีการเซ็ตตัวพักตัวมาในเดือนที่ผ่านมานะครับยืนเหนือเส้นค่าเฉลี่ย
ค่ะ
75 วันได้ก็ถือว่าเป็นภาพที่ค่อนข้างดีตอนนี้ก็มองการกลับตัวขึ้นไปนะครับ Fair Value เนี่ยเราวางไว้ที่ 17.40 บาทสำหรับตัว PM ครับ
ค่ะ ต้องมีจุด stop loss ไหมคะ เพราะว่าราคาหุ้นก็ไต่ขึ้นมาเยอะเหมือนกันนะคะ รอบนี้
จริงๆคือถ้าคนที่บริหารความเสี่ยงในเรื่องตัวเล่นเทคนิคเองนะครับจะมีจุดลงก็คือ 11 บาทถ้าหลุดเนี่ย ต้องถอยมาก่อนครับแต่ว่าในเชิงพื้นฐานก็ยังคงมองเชิงบวกอยู่ครับผม
ค่ะ ค่ะ เป็นตัว PM นะคะ ค่ะ Big Small Cap อีกตัวหนึ่งคือ
ครับ
Big Small Cap อีกตัวหนึ่งตัวไหนนะคะ
ตัวซ้ายเป็นตัว PSTC นะครับเห็นว่าหุ้นมันแกว่งในกรอบนะครับบริเวณ
PSTC นะคะ
70 ถึง 76 มานานนะครับ PSTC และสิ่งที่ดีอย่างหนึ่งก็คือก็โลก็ค่อยๆยกขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ
ค่ะ อืม
ก็เหลือแนวต้านบริเวณ 0.78 นะครับกับ 0.82 ถ้าเบรกได้เนี่ยก็จะเป็นเทรนด์ขาขึ้นรอบใหม่ของเขานะครับตอนนี้เราวางมูลค่าพื้นฐานที่1บาท5สตางค์นะครับโดยรวมใน earning เนี่ยค่อยๆดีขึ้นนะครับเพียงแต่ว่ามันอาจจะไม่ค่อยได้เร็วมากอย่างที่หลายคน คาดหวังนะครับแต่ว่า Q2 เองก็ถ้าดู year year growth กับ Q on Q growth เนี่ย กำไรที่เราคาดการณ์ไว้เนี่ยก็คือโตเกินกว่า 100% นะครับทั้งคู่เลยนะครับก็เป็นจุดที่คิดว่า
ค่ะ
PSTC น่าจะมีสัญญาณ outperform ในช่วงถัดไปครับ
ค่ะ หุ้นที่ราคาต่ำกว่าบาทแบบนี้นี่มีความเสี่ยงอะไรอีกไหมคะ
จริงๆมันก็ อาจจะมีความเสี่ยงเรื่องตัวราคาแหละนะครับเพราะว่าการเปลี่ยนแปลงของราคามันจะมี ผลในเรื่องตัว เปอร์เซ็นต์ที่เปลี่ยนแปลงค่อนข้างเยอะนะครับเพราะฉะนั้นนักลงทุนเองเนี่ยก็อาจจะต้องดูในเรื่องตัวที่เข้าประกอบนิดนึงนะครับ
ค่ะ ค่ะ
โดยเฉพาะภาพที่ตลาดมันดูไม่ค่อยมีความเชื่อมั่น ในเรื่องการลงทุนเท่าไหร่กระแสเงินจะเข้าในส่วนตัว Big Cap ก่อนนะครับเพราะฉะนั้นก็อาจจะต้องวางจุดถอยไว้บริเวณ70 ตังค์นะครับสำหรับตัว PTC ครับ
ค่ะ ค่ะ คุณกรภัทรค่ะย้ำกลยุทธ์ทิ้งท้ายสำหรับวันนี้ให้นักลงทุนนิดนึงนะคะ
ครับผมก็จริงๆเดือนนี้ผมคิดว่าตลาดเองเนี่ยน่าจะค่อยๆแกว่งตัวในเชิงบวกนะครับนักลงทุนก็ทยอยหาหุ้นพื้นฐานนะครับสะสมได้เพราะว่ามองว่าตลาดเองเนี่ยยังมีโอกาสที่จะค่อยๆไต่ระดับขึ้นไปแล้วก็ดัชนีเป้าหมายของเราเนี่ยบริเวณ
ค่ะ
1,650 จุดสิ้นปีนี้เนี่ยยังมีโอกาสที่เกิดขึ้นอยู่ครับ
ค่ะ ได้ค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะ วันนี้ สวัสดีค่
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ คุณกรภัทรวรเชษฐ์นะคะ จากบล.โนมุระพัฒนสินนะคะ ก็แนะนำหุ้น 6 ตัวตองอูนะคะ มีทั้ง Mid Small Cap นะคะ แล้วก็หุ้นที่คิดว่าแนวโน้มผลประกอบการดี ก็อย่าลืมตั้งจุดถอยนะ ส่วนใหญ่จะเป็นหุ้นที่เป็นเทรนขาขึ้นนะคะ แล้วก็หุ้นบางตัวเนี่ย ก็เป็นหุ้นที่ดูเหมือนว่าอาจจะรอจังหวะของการที่จะพลิกฟื้นกลับมาอย่างตัวของ EA นะคะ แล้วก็หลายตัวเหมือนกันแนะนำกันไปฟังย้อนหลังได้นะคะ ส่วนใครที่เมื่อสักครู่คอมเมนต์กันเข้ามาว่าระบบเสียงไม่ค่อยดีนะคะ เดี๋ยวเรากำลังพยายามแก้ไขกันอยู่นะคะ ต้องขอขอบคุณมากๆเลย แล้วก็อยากจะให้ช่วยกดแชร์กันด้วยนะคะ ทุกๆเช้าค่ะ 10 โมง ครึ่งนะคะ 10 โมง 30 นาทีเนี่ยก็จะมาเจอกันกับหมวยแล้วก็นักวิเคราะห์นะคะ เป็นประจำทุกวันเลยวันละประมาณ 2 คนถามหุ้นได้ด้วยนะ ไม่เห็นมีใครถามเลยนะคะ แต่ส่วนใหญ่ก็จะฟังแนวโน้มกลยุทธ์นะคะสำหรับการลงทุนในช่วงเดือนสิงหาคมนี้นะ ซึ่งถ้าดูในมุมมองของบล.โนมุระแล้วเนี่ยเขาให้ target set ไว้ที่ 1,654 จุดนะคะ ซึ่งเป็น target set ที่มีลุ้นว่าจะไปเหมือนกัน เพราะถ้าเกิดว่าไปย้อนดูมุมมองของบล.โนมุระเมื่อปีที่แล้วเนี่ยจำได้ว่าช่วงที่เซ็ตอยู่ประมาณ 1,200 1,300 เนี่ยบล.โนมุระเนี่ยเป็นเจ้าแรกๆที่มีการให้ target set เนี่ยประมาณ 1,500 ซึ่งตอนนั้นเนี่ยคือหลายคนยังมองไม่เห็นเลยนะว่าเอ้ยมันจะขึ้นไปได้เหรอ 1,200 ไป 1,500 นี่มันต้อง 300 จุดเลยนะ ปรากฏว่ามันมาจริงค่ะ มันขึ้นมาจริงนะ 1,500 นะคะ เพราะฉะนั้นปีนี้เนี่ยมันยังยึกยึกยักยักอยู่นะ เดือน 8 เดือน 9 เดือน 10 เดือน 11 เดือน 12 เหลือเวลาอีก 4-5 เดือนเนี่ยนะคะ ยึกยึกยักยักก็เดี๋ยวรอลุ้นกันดูว่าจะแม่นยำเหมือนปีที่แล้วหรือเปล่า เพราะปีที่แล้วค่อนข้างแม่นยำนะ 1,650 จุดนะคะ จะเป็นแนวที่เป็น target ตามปัจจัยพื้นฐานของเซตในปีนี้ คือขึ้นไปเนี่ยมันไม่ได้หมายความว่าจะต้องขึ้นไปยืนให้ได้นะ แต่แค่ขึ้นไปทดสอบเนี่ยก็ถือว่าโอเคแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นก็ลุ้นกันค่ะ ยังเลือกลงทุนกันได้อยู่นะคะ แล้วก็ช่วงนี้ตลาดเป็นตลาดของการเก็งกำไร ก็ต้องระมัดระวังถ้าใครจะไปเล่น warrant ไม่มีความรู้อะไรก็ตามนะคะ ส่วนหุ้นแนะนำก็แนะนำกันไปแล้ว ส่วนหุ้นที่พี่นิพนธ์แนะนำก็ เป็นหุ้นที่แนะนำกันมาแต่เมื่อวานนะคะ JWD นะ ก็ถ้ายังไม่ลงก็ถือต่อได้อยู่นะคะ ส่วนอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นตัวของบ้านปู อันนี้คือตัวที่พี่นิพนธ์แนะนำนะคะ บ้านปูก็เมื่อวานซื้อกันมาแล้วนะคะ วันนี้ไม่ซื้อแล้วนะคะ เพราะราคาขึ้นมาแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นก็ยังได้ profit run ได้อยู่ แต่ถ้าเกิดอยากซื้อจริงๆก็คือไปซื้อในหุ้นกลุ่มของ โรงไฟฟ้านะคะ ยังจับจังหวะซื้อได้ หุ้นของกลุ่มโรงไฟฟ้าเนี่ยมันจะต้องมีแนวรับนิดนึงนะคะ เพราะว่าจะไปไล่ซื้อไม่ได้เพราะบางทีหุ้นมันไม่ได้ขึ้นแรงนะ มันก็ต้องมีจุดรับจุดถอยก็ลองไปฟังคลิปย้อนหลังนะ เลื่อนขึ้นไปข้างบนค่ะ เป็นคลิปเมื่อวานนี้นะคะ ก็สามารถที่จะฟังย้อนหลังกันได้นะคะ ก็จริงๆแล้วคุณผู้ฟังสามารถที่จะติดตามหมวยได้นะคะ อีกทางนึงเนี่ย FM 90.5 นะคะ ช่วง 4 โมงทุกๆวันเลยจันทร์ถึงศุกร์นะคะ ทางวิทยุนะคะ ก็จะคุยกับนักวิเคราะห์นี่แหละ มีทั้งพี่นิพนธ์นะคะ มีโอ้เยอะไปหมดเลยนะ จะมาคุยกันก่อนช่วงที่ตลาดกำลังจะปิดนะคะ แล้วก็ จะมาปรับกลยุทธ์กันนิดนึงว่าเอายังไงดีตลาดจะปิดแล้วจะมีหุ้นเด่นไหมจะเคาะครั้งสุดท้ายได้ไหมสำหรับตลาดหุ้นนะก็ฝากติดตามด้วยนะคะทางวิทยุนะคะก็คือเช้าเจอกันทาง Facebook Live รู้ทันหุ้นบ่ายนะคะแล้วก็ส่วนเย็น 4 โมงเนี่ยก็เจอกันได้นะคะทาง FM 90.5 นะคะส่วนใครที่อยากจะเรียนหุ้นนะคะก็ตอนนี้ก็มีเปิดหลักสูตรนะคะที่จะสอนกันในช่วงประมาณวันที่ 26 27 สิงหาคมแล้วก็ 2 3 กันยายนนะคะอันนี้จะสอนกันทั้งหมดเนี่ย4 วันนะคะเรียนกับทั้งหมดเนี่ยครู 4 คนคือเรียนตั้งแต่ 9 โมงถึง 5 โมงนะคะค่อนข้างจะเต็มวันนิดหนึ่งนะคือรวมแล้วเกือบ30 ชั่วโมงนะคะก็จะมีเหมาะสำหรับคนที่ยังไม่ค่อยมีพื้นฐานนะคะหรือคนที่มีพื้นฐานพอประมาณแต่ว่าเล่นหุ้นเลือกหุ้นยังไม่เป็นอยากจะเลือกหุ้นเป็นอยากจะเรียนกราฟเป็นนะคะเพราะมันเป็นหลักสูตร Technical Trading นะคะก็จะมาสอนเน้นกราฟนะคะก็จะมีพี่รองธีรศักดิ์เนี่ยมาปูกราฟพื้นฐานให้ก่อนในวันแรกคือวันที่ 26 สิงหาคมก็ตามมาด้วยคุณน้ำผึ้งสัตรามจะมาสอนการดูวอลุ่มกับแกะรอยเจ้านะคะคุณปิงประกิตเนี่ยจะมาสอนเรื่องของการใช้ Advanced Technical นะคะก็คือคุณธีรศักดิ์ปูพื้นไปแล้วคุณประกิตจะมาตบให้อีกทีแล้วก็มี สุดท้ายนะคะเป็นคุณแมนอัครพงศ์ Full Time Trader คนนี้เขาจะมาสอนทริคในการเทรดที่เขาประสบมากับตัวเองเพราะว่าบางทีเนี่ยคือการที่เราเรียนจากตำราอย่างเดียวเนี่ยมันอาจจะเอาไปใช้ได้ไม่จริงแต่ถ้าเกิดว่าเราเรียนจากคนที่เขาใช้เป็นนะมีประสบการณ์จากการเทรดจริงเนี่ยเขาจะสอนทริคให้เรานะคะก็สนใจก็สามารถที่จะสำรองที่นั่งกันได้นะคะหมายเลขโทรศัพท์ 099-289-4214 นะคะก็ฝากสนับสนุนกันด้วยนะคะเราจะได้มีรายการหุ้นแบบนี้ทุกๆเช้านะคะหรือว่าสนใจก็แอดไลน์มาที่ @mrmarket นะคะก็พูดคุยทักทายกับหมวยได้นะคะเป็นเบอร์โทรของหมวยนี่แหละค่ะนะคะแล้วก็เป็น LINE ID ของหมวยด้วยนะคะก็ภาพตลาดวันนี้ก็ดูเหมือนยังสดใสอยู่นะคะก็ค่อยๆเลือกลงทุนกันไปอย่างมีความสุขนะคะช่วงที่ตลาดไม่เป็นใจก็อาจจะพักๆบ้างช่วงตลาดเป็นใจตลาดขึ้นแรงก็อย่าลืมขายหุ้นนะคะก็เดี๋ยวพรุ่งนี้กลับมาติดตามกันเหมือนเดิมนะ 10:30 น.ทาง รู้ทันหุ้นบ่ายนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะแล้วก็ติดขัดประการใดขออภัยด้วยนะคะเดี๋ยวยังไงเราจะพยายามปรับปรุงคุณภาพรายการเนี่ยให้เข้มข้นมากยิ่งขึ้นนะคะวันนี้ลากันไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ